มีทฤษฎีบทหนึ่งทางคณิตศาสตร์ที่แปลกมากๆเลยครับ คือตัวทฤษฎีบทเนี้ยมันเข้าใจง่ายมากๆ จนแม้แต่เด็กประถมเนี่ยยังน่าจะสามารถเข้าใจได้เลย แต่กลับกันการประยุกต์ใช้ตัวทฤษฎีบทนี้หรือโจทย์ที่ออกมาสำหรับเรื่องเรื่องนี้กลับเป็นโจทย์ที่เหมือนฝันมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ ซึ่งทฤษฎีบทที่พูดถึงเนี่ยก็คือทฤษฎีบทรังนกพิราบบอกไว้ง่ายๆครับว่าถ้าเรามีนกพิราบอยู่ 3 ตัว แล้วมีรังนกอยู่ 2 รัง ถ้านกพิราบทุกตัวต้องบินเข้าไปในรังนก แล้วจะต้องมีรังนกอย่างน้อย 1 รังที่มีนก 2 ตัว ซึ่งมันก็เข้าใจได้ไม่ยากถูกไหมถ้าเกิดว่าเรามีนกอยู่ 3 ตัวแล้วมีรังอยู่ 2 รัง ถ้าเราให้นกตัวแรกเข้าไปในรังที่ 1 นกตัวที่ 2 เข้าไปในรังที่2เนี่ยนกตัวที่3เนี่ยมันก็จะเลือกเข้าได้แค่รังที่ 1 หรือรังที่ 2 ซึ่งจะทำให้มีรังนกอย่างน้อย 1 รังที่มันต้องมีนก 2 ตัว ถ้าทุกคนเข้าใจคอนเซปต์ตรงนี้ทุกคนก็จะเข้าใจทฤษฎีบทรังนกพิราบเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างโจทย์ของเรื่องนี้กัน ในการเตรียมตัวสอบที่มีเวลาอยู่ 8 สัปดาห์เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะทำโจทย์อย่างน้อยวันละ 1 ข้อ แต่ไม่เกิน 11 ข้อต่อสัปดาห์ จงพิสูจน์ว่าจะต้องมีช่วงช่วงหนึ่งติดต่อกันเนี่ยที่จะทำโจทย์